เพราะอะไรครับน้ำตาล นะฮะหรือผลไม้หวานๆจึงส่งผลต่อการอักเสบ
โอ้วันนี้เดี๋ยวผมตอบรวบเลย ที่เมื่อวานมีหัวข้อเกี่ยวเรื่องทานผลไม้อย่างเช่น
อ่าอ่า
มะม่วงดิบฝรั่งอะโวคาโด
อ่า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 
นะครับ คือผมอยากจะตอบอย่างนี้ฮะ ได้คำถามนึงบอกกินมะม่วงสุกแล้วก็เห่อะมา2 อาทิตย์ยังไม่ยุบเลย
อ่า ครับ
ผมตอบเรื่องผลไม้อย่างนี้แล้วกัน
ครับ
ผลไม้มันเป็นผลไม้สุกเนี่ยมันจะมีฟรุกโตส
อืม
กับกลูโคสอยู่นะครับที่ จริงๆแล้วผลไม้เนี่ยธรรมชาติสร้างมาเพื่อให้มนุษย์กิน
อืม
นะครับแต่เนื่องจากผู้ป่วยเนี่ยมีสาเหตุตรงที่ว่าแบคทีเรียในลำไส้เนี่ย
อืม
ตัวดีมันไม่พอ
อืม
ผนังลำไส้มันรั่วนะครับแล้วก็มีแบคทีเรียตัวไม่ดีเยอะกว่านะครับอันนั้นประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นที่สองเนี่ย
อืม ครับ
น้ำตาลเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปไม่ว่ามาจากทางไหนก็ตาม ถ้า กินเข้าไปมันต้องมีเอนไซม์เขาเรียกอะไมเลสในการช่วยย่อยครับ
อืม
ปกติแล้วคนเป็นภูมิแพ้แพ้ภูมิเนี่ยจะพร่องเอนไซม์อะไมเลสนะครับนี่สาเหตุที่2นะครับสาเหตุที่3เนี่ยในหลอดเลือดเราเนี่ยเวลากินน้ำตาลเข้าไปน้ำตาลต้องเปลี่ยนเป็นกลูโคสรูปแบบกลูโคสเวลากลูโคสเนี่ยจะเข้าสู่เซลล์ได้เนี่ยให้เซลล์ไปใช้พลังงานได้เนี่ยมันต้องมีเอนไซม์อินซูลินในการเปิดประตูให้ตัวกลูโคสเข้าสู่เซลล์นะครับตรงนี้
อืม ครับ ครับ
ให้เกิดอาการเขาเรียกเซลล์ดื้อเรียกว่าการดื้ออินซูลิน
อ่า
การดื้ออินซูลินเนี่ยเกิดจากสาเหตุว่ากินน้ำตาลล้นเกิน
กินมากเกิน
กินน้ำตาลล้นเกินกับกินไขมันตัวไม่ดี
อืม
กินไขมันล้นเกินนะครับพวกนี้ทำให้เกิดอาการพวกนี้ได้
อืม อืม
เท่ากับว่าการกิน ผลไม้สุกเนี่ยได้ไหมสักพักหนึ่งนะฮะหลังจากที่เราดูแล
ครับ
สุขภาพเราไปเนี่ยผ่านไป6 เดือนถึง1 ปีเนี่ย เราจะกลับมาที่สามารถบริโภค ผลไม้สุกก็ได้ครับ
ครับ เป็นอย่างนี้ด้วยไหมครับในวันหนึ่งเนี่ยเราบริโภคน้ำตาลได้ประมาณ6ช้อนชาทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อว่าการที่เราจะกินผลไม้สุกกินได้ไหมกินได้
ครับ ได้ครับ
มันต้องขึ้นอยู่กับปริมาณด้วยแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับ เวลาวันนั้นด้วยหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าเราจะกินตอนเย็นแต่หมายถึงว่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ยจนถึงตอนเนี่ยที่เราจะกินเนี่ยเราคำนวณได้ไหมว่าเราใช้น้ำตาลเราได้รับน้ำตาลจากที่แหล่งอื่นประมาณเท่าไหร่แล้ว
ป่วยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
เรื่องน้ำตาลเนี่ยจะเบรกกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน้ำตาลจะได้จากอาหารมันก็พอสมควรแล้วนะครับที่น้ำตาลจากผลไม้เราก็อย่าไปเคร่งเครียดอย่าไปเคร่งเครียดเกินไปแต่เราก็ต้องดูปริมาณแป้งที่เรากินเข้าไป
อืม ครับ อืม อืม
สมมติว่าเรากินข้าวจานใหญ่ๆเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยผมเอาเจ้าเรื่องข้าวมาคุยให้ฟังให้มันเป็น
อ่า อืม
resistant starch
อืม
กินข้าวเยอะเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนกินข้าวเยอะเท่าไหร่ก็เป็นเขาเรียกว่าเกิดเป็นไฟเบอร์ตัวหนึ่งซึ่ง
อืม แบคทีเรียชอบ
แบคทีเรียตัวเดียวชอบมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรากิน
ครับ
แหล่งที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรตและแป้งเยอะเนี่ย มันก็จะมีผลกับการกิน ผลไม้รสหวานถ้ากินเยอะกินปุ๊บมันก็มาเหมือนกัน
อืม
ซึ่งต้องกินแต่น้อยๆผมเลยบอกว่าจะสังเกตไหมครับว่าผู้ป่วยสะเก็ดเงินของเราเนี่ย
อืม
เราจะเบรกข้าวขาวนะครับแป้งขัดขาวอะไรที่มาจากแป้งที่ขัดขาวเราไม่เอาเลยแล้วก็พยายามเบรกน้ำตาลทุกตัว
อืม อืม
นะครับให้ร่างกายปรับให้ได้ก่อน
อืม
หลังจากปรับได้แล้วทุกอย่างมันง่ายหมดเลย
อืม
นะครับ
นะครับโอเค